ถ้าแบบรายได้สูงๆเนี่ยต่อต่อทัวร์นาเมนต์ได้เท่าไหร่
อย่างอย่างล่าสุดนี้ผมผมเคยได้ยินมาค่าซ้อมอย่างเดียววันละพันห้า อาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้นะบอลเดินสายครับวันละพันห้า
ใช่ครับ
ทีมที่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแสดงว่านักเตะ มีโอกาสได้ค่าเหนื่อย เป็นแสน
มี
มีครับ
ต่อเดือน
ครับ
ใช่ครับ
แล้วอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่มันทำให้ฟุตบอลเดินสายบูมในฐานะพี่หนึ่งเป็นเป็นเป็นคนจัดทำไมมันถึงอยู่ดีมันบูมขึ้นมา เราจัดดีด้วยไหมคนก็เลยสนใจ
ก็เอาจริงมัน ผมเรียกว่าจัดให้เป็นมาตรฐานดีกว่า
ตอนนี้เรื่องของฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันมีประเด็นที่หลายคนทั้งสนับสนุนและไม่สนับสนุน มันก็เลยมีนักเตะอาชีพบางคนที่อาจจะไม่ได้รายได้เยอะผันตัวมาเล่นตรงนี้ มันเลยถูกตั้งคำถามว่าฟุตบอลเดินสายของเราเนี่ยมันจะไปทำลายระบบฟุตบอลลีกของเราไหม เราเราเคยเจอที่แบบหนักสุดนี่เขาว่าไงบ้าง บอลเดินสายมีล็อกผลการแข่งขัน ในมุมของพี่หนึ่งมีไหม คนเข้าไปดูใน Facebook สูงสุดเท่าไหร่ที่มากสุด
ทุกวันเนี้ยผมอยากให้มันให้มันบูมเหมือนบอลไทยลีกมากเลย
ครับ
อย่างถ้าบอลเดินสายปัจจุบันในสมัยก่อนกับปัจจุบันความแตกต่างในตอนนี้คือผมเห็น นักเตะหลายคนมาเล่นเนี่ย บางคนต่อเกมเนี่ยถ้าแบบรายได้สูงๆเนี่ยต่อต่อทัวร์นาเมนต์ได้เท่าไหร่ที่สูงๆเลย มากสุด
ถึงแสนนะ
ต่อทัวร์นาเมนต์
ถ้าได้แชมป์ได้อะไรเข้าไป
ถ้าได้แชมป์นี่กี่ประมาณต้องเล่นประมาณกี่แมตช์
คือต้องบอกว่านักเตะ ประมาณเจ็ดแปดแมตช์อะ
ใช่
สองวันเนี่ย
อืม
สองวัน
เล่นไปในสองวันเนี่ยเจ็ดแปดแมตช์
อ่ะ
อ่ะคุณเจ็บบ้างสาบลงบ้างแต่ว่าถ้าทีมเป็นแชมป์ ได้แสนหนึ่งคนละแสนเลย
ก็แล้วแต่เงินรางวัล
แล้วแต่เงินรางวัล
แล้วแต่ใช่
ใช่
เคยเห็นมากสุดเท่าไหร่ฮะที่แบบได้มากสุดเลยในบรรดานักฟุตบอลที่พี่หนึ่งทำ ทำงานมา
แล้วมันอะไร
นักนักฟุตบอลที่เคยได้หมดมากที่สุดอย่างเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์
อ่ะเอกภูมิ
อ่ะนั้นเคยได้หนึ่งแสน
ภายใน
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ใช่ครับ
เล่นเล่นเล่นภายในเจ็ดวัน
ใช่ครับ
ต้องเล่นทุกวันไหม
สามแชมป์
โอ้โหสามแชมป์
ภายในเจ็ดวันสามแชมป์เขาได้เงินมาค่าตัวรวมถึงเงินรางวัลที่แบ่งมาแล้วได้หนึ่งแสน
หนึ่งแสนแล้วบรรดาเพื่อนร่วมทีมก็ได้เฉลี่ยพอๆกัน
ใช่ก็เวทนั้น
ก็
ใกล้เคียงกัน
ก็ประมาณใกล้เคียงกันอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าเราก็ไม่รู้ครับแต่ว่าส่วนตัวแกได้
อืม อย่างถ้าทำบอลบอลเจ็ดคนนี่ได้เยอะ
ตอนเนี้ยนะ คือตอนเนี้ยทุกคนมีเงินเดือนแล้วนักเตะสลับท็อป
อ่าเนี่ยหลายคนไม่รู้มีเงินเดือนไม่ใช่ว่าไปเล่นแล้วได้ตังค์อย่างเดียว
อืม
ต่อให้ทีมตกรอบแต่มีเงินเดือนแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
ต่อให้ทีมไม่ส่งอาทิตย์นี้ไม่แข่งเขาก็มีเงินเดือนรองรับอยู่แล้วแต่ถ้าเขาไปแข่งเขาจะมี
เพิ่มโบนัสขึ้นมาอีก
เพิ่มไปซ้อมมีมีเบี้ยเลี้ยงซ้อม
โอ้โห
มีสวัสดิการต่างๆ
ใช่
ตามมาหมดสบาย
บอลบอลอาชีพบางทีมผมว่าสู้บอลเดินสายไม่ได้
อ่ะถ้าทีมระดับทีต
ใช่
ที่สาม
่ำๆบางได้ไปครบด้วยหลักพัน
ต่ำๆอย่างอย่างล่าสุดนี้ผมผมเคยได้ยินมาค่าซ้อมอย่างเดียววันละพันห้า อาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้นะบอลเดินสายครับวันละพันห้า
ใช่ครับ ค่าซ้อมที่ผมได้ยินสูงสุดนะตอนเนี้ยพันห้าอาทิตย์หนึ่งซ้อมสามวัน
โอ้โห
แล้วก็พักหนึ่งวันเดินทางวันศุกร์แล้วก็ไปเตะเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ค่ารายแมตช์เสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเตะเนี่ยต่อวันเนี่ยตกประมาณสตาร์ทที่พันห้าถึงสองพันบาทต่อวัน
ถึงถ้าตกรอบแรกอ่ะสมมติอาทิตย์นั้นไปเล่นพันห้าสามวันแล้ว
อ่ะฮะ
ก็เป็นสี่พันห้า
ใช่
อ่า
เสาร์อาทิตย์สมมติไปเล่นแล้วตกรอบ
ใช่
ก็ได้อีกสองวันวันละพันห้าอีก
ใช่
ก็เท่ากับเกือบหมื่นแล้วนะ
ใช่แล้วเงินเดือนอีกต่างหากพี่
โอ้โห
เงินเดือนบอลเดินสายทุกวันนี้สตาร์ทกันอยู่ทีมส่วนใหญ่เริ่มที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อืม
ต่อคน
ต่อ
ใช่ครับเฉพาะอันนี้คือแบบตัวเล็กๆนะ
อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วก็บวกเมื่อกี้ที่บางนานบอก
ใช่
ก็เกือบก็เป็นสองหมื่นได้นะ
ผมตั้งแต่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแตะถึงแปดหมื่นเก้าหมื่นเลยนะ
ใช่ครับ
เงินเดือน
ถ้าจะแบบทีมที่เป็นแชมป์ประจำที่เป็นแบบอ่ะอย่างบางอย่างบางนานอย่างพี่หนึ่งรู้แล้วว่าทีมที่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยแสดงว่านักเตะ มีโอกาสได้ค่าเหนื่อย เป็นแสน
มี
มีครับ
ต่อเดือน
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห มากสุดนี่เคยได้ยินเท่าไหร่พี่ถึงสองแสนไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงผม
แต่ประมาณแสนกว่า
อ่าหลักแสนมี
แสนหนึ่งอะผมได้ยิน
แสนกว่ารวมโบนัส
ครับ ครับ
รวมซ้อมเบี้ยเลี้ยงซ้อม
ครับ ครับ
โอ้โหก็จริงๆก็ว่าไปก็มากมากกว่านักเตะระดับอเมเจอร์ลีกอะ
อือฮึ
มากกว่าทีสาม
ผมว่าสวัสดิการอ่ะมันชัวร์ด้วยไงมันไม่ต้องมานั่งรอสิ้นเดือนอาทิตย์หนึ่งเคลียร์กันเลย
อือฮึ
อืม
เงินเดือนแบบเอ้ยถึงไม่ได้เงินเดือนแต่ว่ายังมีแบบโบนัสซ้อมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร เงินรางวัลที่มาแบ่ง
ใช่
อืม
มันเลยอยู่ได้
มันด้วยความที่มันบูมขึ้นด้วยไหมมันก็เลยทำให้
ครับใช่ใช่
มันบูมแล้วอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่มันทำให้ฟุตบอลเดินสายบูมในฐานะพี่หนึ่งเป็นเป็นเป็นคนจัดทำไมมันถึงอยู่ดีมันบูมขึ้นมา โป้งขึ้นมา
ผมมองว่า ต้องต้องบอกว่าเป็นฝ่ายจัดด้วยนะที่แต่ละที่ก็อาจจะอยากแข่งขันกันเองอยากเอ้ยที่นี่ทำได้เฮ้ยอยากเอารายการมาลงที่บ้านตัวเองมั่ง
อ่า
ก็พยายามที่จะ หาสปอนเซอร์
อืม
หากำลังทรัพย์มาจัดกันเองลงทุนกันเองไม่ต้องแบบมาพึ่งพาใครอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบเป็นการแข่งขันเฮ้ยที่นู่นมัน
ด้วยการที่จัดเราจัดดีด้วยไหมคนก็เลยสนใจ
ก็เอาจริงมัน ผมเรียกว่าจัดให้เป็นมาตรฐานดีกว่า ถ้ารู้ว่าเอา
อ่า
turn pro ไปเนี่ยเอาผมไปเนี่ยมาตรฐานเดียวกันทุกที่ไม่ต้องถาม
ผู้ตัดสินตัดสินดีการแข่งขันดี
คือผู้ตัดสินดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่แบบมันพลาดมากหรือพลาดน้อยแค่นั้นแหละมันพลาดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเออผลที่มันพลาดแต่มันร้ายแรงแค่ไหนเรา
อืม อืม
เราเคลียร์เคสให้มันจบให้มัน soft ที่สุดยังไง
อืม
แต่ว่า ที่ ที่เขามาเล่นกันคือแบบเออรายการเรามาตรฐานรู้ว่าเออเราไม่เข้าข้างใครพี่น้องเพื่อนฝูงมาตรฐานเดียวกันหมด
อืม กฎกติกาเดียวกัน
กติกาเดียวกันไปไปถึงเอ้ยไปรายการนี้กติกายังไงวะไปรายการนู้นกติกายังไงแต่ถ้าผมไปเนี่ยกติกาเดียวกัน ทุกทีมที่ส่งรู้อยู่แล้ว
อืม เราใช้คำนี้ได้ไหมว่าด้วยเงินรางวัลค่าเหนื่อยมันเลยทำให้ฟุตบอลเดินสายมันบูมขึ้นใช้คำนี้ได้ไหม
ถูกต้องใช่ทุกคนก็หันมาทำทีมเฮ้ยอาจจะแบบเฮ้ยอยากประสบความสำเร็จบ้างอยากสร้างทีมเฮ้ยอยากแบบให้คนรู้จักชื่อเราอ่ะเอาเอาจริงมันมันดังง่ายมากเลยทุกวันนี้เพราะว่าฟุตบอลเป็นสายบูมการที่
อืม
อยากมีชื่อขึ้นมาในวงการฟุตบอลเนี่ย อาจจะแบบรายการเดียวแล้วดังไปเลยก็ได้เพราะว่าบางทีแบบนักฟุตบอลเดินสายพวกนี้เป็นมือปืนรับจ้าง รู้อยู่แล้วว่าทุกคนเนี้ยเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็มีสัญญาหมดแล้วอาจจะยากหน่อยเมื่อก่อนแบบเฮ้ยอยากมีชื่ออะ ก็ส่งไปเลยรายการหนึ่งรายการใหญ่ๆแล้วก็จ้างนักเตะคนนี้มารายการหนึ่งได้แชมป์มาดัง
อืม อืม
ทุกคนทั่วประเทศในวงการฟุตบอลเดินสายรู้จักแหละ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เรื่องของฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันมีประเด็นที่หลายคนทั้งสนับสนุนและไม่สนับสนุน มีนักเตะอย่างสราวุธมาสุขไปเล่น
อืม
มีนักเตะอย่างชลทิศจันทคามไปเล่น มันก็เลยมีนักเตะอาชีพบางคนที่อาจจะไม่ได้รายได้เยอะผันตัวมาเล่นตรงนี้ มันเลยถูกตั้งคำถามว่าฟุตบอลเดินสายของเราเนี่ยมันจะไปทำลายระบบฟุตบอลลีกของเราไหม
คือผมอยากให้พอยต์ตรงนี้ดีกว่าผมมองว่าฟุตบอลเดินสายเนี่ยเป็นตลาดที่ปั้นนักเตะ
อืม
สำหรับ support ฟุตบอลลีกอาชีพดีกว่า
ครับ
ส่วนใครจะกลับมาเล่นหรืออันนี้มันอยู่ที่ปัจจัยของนักเตะเองว่าเฮ้ยแบบ
อยู่ที่ดุลยพินิจของเขาเอง
ใช่เขาอยากจะลงมาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆอะเราอะสร้างนักเตะไปหลายคนแล้วนะจากฟุตบอลเดินสายจากคนที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ย
ใช่
จากที่แบบไอเด็กที่ว่าเตะบอลตามงานวัดพวกนี้ทุก
อืม
อ่าฮะ
วันนี้ขึ้นไปเล่นลีกอาชีพแบบเยอะมาก
อ่ะไปเล่นทีสามทีสองทีหนึ่งก็ว่าไป
เออบางคนแบบมีเอาคลิปไปลงเอาคนเห็นหรือว่าสโมสรเรียกเข้าไปเนี่ยเยอะมากตั้งแต่
อืม
ทีสองสามสี่เอ้ยทีสามทีสองทียันทีหนึ่งเลยไปจากฟุตบอลเดินสาย มีหมด
อืม
ผมอยากให้มองตรงนี้มากกว่าว่าเออเราอ่ะเป็น
เป็นเวทีเป็นช่องทาง
ก็เรียก อ่าเป็นเวทีเป็นแบบสปอตไลท์คอยส่องให้กับนักเตะที่มีความสามารถ
อืม
ครับ
เพราะว่าในอีกมุมนึงอ่ะ มันมันมองที่ว่านักเตะอาชีพหลายคนมาเล่นให้กับฟุตบอลเดินสาย ในมุมบางนานมองว่ายังไงบ้างตรงนี้
นักนักเตะอาชีพมาเล่นบอลเดินสายนะครับ
เริ่มมีเฮ้ยบอลอาชีพชักไม่แน่เว้ยเจอปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยบ้างมาเล่นบอลเดินสายเนี่ย
อ่าฮะ
มันมันในมุมของบางนาน มองตรงนี้ว่าไงบ้าง
มันเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากนะ
ใช่เจอคำถามเยอะมากเรื่องนี้
แต่แต่ถ้าเรามองกลับไปกลับไปอีกทีหนึ่งผมว่านักฟุตบอลอาชีพถ้าเขาได้น้ำเลี้ยงที่ดีนะ
อืม
ผมว่าเขาก็ไม่ลงมาเตะนะ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่น้ำเลี้ยงของเขาไม่สามารถจะไปเลี้ยงลำต้นเขาได้
อ่า
ผมมองว่าเขาก็ต้องไปหาน้ำเลี้ยงที่มันดีกว่าหรือเปล่าอันนี้นะ
อืม
ผมมองงี้นะ
เหมือนเป็นทางเลือกให้กับเขา
ใช่ ใช่
ซึ่งสุดท้ายก็คือก็ต้องดูที่ดุลยพินิจของผู้เล่นเอง
ใช่
คือตอนนี้มันมีสองกลุ่มอย่างฟุตบอลนักฟุตบอลเดินสาย
ใช่
เอ่อบางคนได้เงินเดือนแบบหลักเกินห้าหมื่นเนี่ย
อืม
อืม
แต่บางคนก็ยอมจะทิ้งเงินนะ เพื่ออยากไปเล่นลีกอาชีพ
ใช่มี
อยากทำตามความฝันใช่
เป็นความฝันอยากเป็นนักเตะอาชีพ
ใช่
อยากเอ้ยรู้ว่าไปเนี้ยได้เงินเดือนหมื่นห้าสองหมื่นแต่อยากไป
อืม
อยากไปเล่น เออกับการแบบเฮ้ยบางคนแบบขึ้นไปเล่นสูงสุดแล้วแต่ว่าเฮ้ยแบบรายได้ไม่พอเฮ้ยทำไงถึงจะพอเลี้ยงครอบครัววะใช่ไหมก็ต้องอาจมารับจ็อบ
อืม อืม
บางคนเนี่ยเลือกเซ็นสัญญาลีกอาชีพแบบแปดเดือน
อ่า
ปิดฤดูกาลจบกัน
อืม
ฤดูกาลหน้าจะเซ็นต่อหรือไม่เซ็นต่อก็แล้วแต่แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงปิด
อืม
ลีกเนี่ยเขาออกมารับงานเดินสายได้
อืม อืม
อย่างสโมสรนครปฐมหลายๆคนเฮ้ยทำไมไทยลีกหนึ่ง
อืม
ออกมาเดินสายได้วะเขาก็เซ็นสัญญาแบบนี้เซ็นแปดเดือน
อ่า อ่าสมมติเซ็นแปดเดือนแล้วมาเล่นแล้วกลับไปเซ็นใหม่ก็ได้ไหมก็ได้
ก็ได้ก็แล้วแต่ก็ช่วงนี้เขาไม่มีสัญญา
อ่า
อ่าแล้วแต่ว่าช่วง ช่วงที่พักเนี่ยสภาพร่างกายคุณเป็นไงคุณเจ็บหรือเปล่าถ้าเจ็บมาคุณก็ไม่ได้ไปต่อแค่นั้นเอง
อืม อืมอืมแต่ทางสโมสรอนุญาตอนุมัติ
อ่าก็วินวิน
อ่าฮะ
ก็เขาไม่มีสัญญาไง
อ่าก็ก็ทำได้
ใช่ไหมเขาเซ็นกันแปดเดือนอย่างนั้นนะ
ใช่ทีเนี้ยในการทำบอลเดินสายเนี่ยแน่นอนอย่างที่บางนานบอกเจอคำพูดในลักษณะที่ว่า บอลเดินสายเป็นยังไงอะไรที่เราเคยเจอแบบหนักสุดๆแบบโอ๊ยบอลเดินสายก็มาเล่นแบบ แบบ
เถื่อน
เออเถื่อนมั่ง
ดูบอล
บอลเดินสายแบบ
เหมือนดูมวย
เออมาดูบอลไทยเหมือนดูมวยพวกจัดบอลเดินสายนี่
อ่าฮะ
ดูมวย เราเราเคยเจอที่แบบหนักสุดนี่เขาว่าไงบ้าง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าที่เคยเจอหนักสุดล่ะ
เพราะน่าจะเป็นตอนแรกๆที่จัด
เอาจริงมันเราเจอเคสแบบนี้น้อยมากเลยนะ
ใช่
เอาจริงใครมองฟุตบอลเดินสายเถื่อนแบบเฮ้ยจัดบอลทุกวันนี้ใครมาจ้างผมเฮ้ยมันจะมีตีกันไหมวะผมบอกโหพี่ไม่ต้องห่วงเลย ผมไม่เคยห่วงเรื่องพวกนี้เลยอาจจะมีแบบหลุดกันบ้างแต่ไม่ไม่ถึงลงไม้ต้องลงมือตะลุมบอลแต่ว่าถามเคยมีไหมมี
ใช่ อ่าฮะ
วิ่งใส่กันแบบโอ้โห
มันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ใช่
อืม
มีแบบมีแบบลงไม้ลงมือ
พอคลิปลงมาปั๊บก็จะโดนแล้ว
ใช่ คือตอนนี้เราเพิ่มในเรื่องของการแบน ในฟุตบอลเดินสาย
อืม ถ้ามีเรื่องนี้แบนยังไงพี่
ก็แบนเลยสามเดือนสี่เดือนไม่ให้เล่น
โอ้โห ไปทัวร์นาเมนต์ถ้าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ของหนึ่งเทิร์นโปรไม่ให้เล่นเลย
ไม่ให้เล่น
ใช่รายการเทิร์นโปรไม่ให้เล่น
เฉพาะเทิร์นโปร
ตอนนี้ก็มีอยู่
อืม
แบน ยังไม่พ้นโทษแบนก็มีกำลังแบนก็มี
อืม
เราพิจารณาเฮ้ยเคสนี้มันแรงมันหนัก เมื่อก่อนมันมันอาจจะคุมไม่ได้เลยโดยเพราะว่าเราไม่มีไม่มีกฎอะไรที่มา ทำโทษคนพวกนี้ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวมันไปรายการนี้มันก็ไปเตะก็อีก
อ่า อ่า
เออตอนนี้เราก็มีกฎตรงนี้มาเออเราแบน
อันนี้คือสิ่งที่พี่หนึ่งคิดขึ้นมา
ทำแล้ว
แล้วมันได้ผล
ได้ผล หลายๆคนเออเออเห็นว่าเออมันดีว่ะพอมีตรงนี้ขึ้นมาเออมันดูมีเป็นเป็นมืออาชีพ
อืม
คนที่จะทำก็ต้องคิดหนักหน่อย เพราะว่าถ้าเตะไม่ได้รายได้หายแน่นอน
อ่า เงินก็เงินก็หาย
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็ได้ผล
ได้ผล
ได้หมด
อืมเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นลีกอาชีพหรือจะมาเล่นบอลเดินสายเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีกฎกติกาของเขา
ครับ
ใช่
เพราะว่าถ้าลีกอาชีพโดนใบแดงก็แบนสามเกมแต่
อ่า
อ่าฮะ
นี่มีโอกาสจะโดนแบนสามเดือน
ใช่
ใช่
แล้วแต่ที่พี่หนึ่งพิจารณาไหมจะมีทีมพิจารณาไหม
ล่าสุดเนี่ยแบนสามเดือน
เกิดจะเป็นไง
ก็ดราม่านะดราม่ากันเยอะอยู่ช่วงแรกก็
ว่าทำไมพี่หนึ่งแบนเยอะเกิน
เอ้ยทำไมแบนน้อยทำไมแบบคนนู้นไม่แบนคนนี้ไม่แบน
เหตุการณ์เป็นไงพี่ก็คือทะเลาะวิวาทกัน
คือ ไม่ใช่อ่ะจังหวะแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร
จังหวะเกมแถม
เหมือนเออแถมเหมือนเหมือน
จังหวะ
เข้า
ตั้งใจ
แถม
พวดแล้วมีศอกมีอะไรงี้
ทำร้ายคู่ต่อสู้
อ่ะฮะ
อ่ายันยัน
แล้วคราวนี้เราก็แบบว่าใช้พิจารณาโดยที่แบบ
อืม
ความน่าจะเป็นนะพี่
อืม
อืม
คือแม่งเคสนี้ยังไงใครก็มองอะ
อืม
ว่ามึงเจตนา
อ่า
แถมโดยเจตนา
ไม่ได้เกี่ยวว่ามันอยู่ในเกม
ใช่เราไม่ได้พิจารณาโดยกูชอบมึงหรือกูเกลียดมึงอ่ะ
ครับ อืม
นี่ก็จะมานั่งพิจารณากันไหม
คุยกันคุยกัน
ใช่ครับ
มีทีมงานนั่งพิจารณากันเลย
ใช่
ใช่ครับ
จริงก็เหมือน เอฟ เอ นะนั่งพิจารณากันเลย
คือเราคุยแบบเอ้ยเราแบบเอาความไม่เอาความรู้สึกอะเราเอาความถูกต้อง
อืม
อ่า
เอาความแบบความน่าจะเป็นเฮ้ยเมื่อมันมีเคสตั้งต้นแล้วอะไอ้เคสต่อๆไปให้มันใกล้เคียงกับเคสนี้ความหนักเบาแบนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาจากเคสตั้งต้นของเรามาพิจารณากัน
อืม อืม
เออเพื่อน
ก็แล้วแต่ความเหมาะสม
อ่าใช่คู่ต่อสู้ได้รับความบาดเจ็บหรือเปล่าอาจจะตั้งใจจริงแต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้เจ็บเออเฉียดเฉียดอะไรเงี้ยอาจจะเบาลงมาหน่อย
อืม แต่เราก็จะดูเจตนา
ใช่ครับดู
ใช่
อืม
เจตนา
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนมีประเด็นถามแน่ๆบอลเดินสายมีล็อกผลการแข่งขัน ในมุมของพี่หนึ่งมีไหม
ถ้าถามผมผมไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
ผมมั่นใจได้เลยถ้าใครหาว่าผมล็อกผลการแข่งขัน หาหลักฐานมาเลย
อ่า
เอออยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่เอามาเลยกรรมการเอ่ยนักเตะเอ่ยทีมเอ่ยหามาได้เลยผมผมมั่นใจว่าตรงนี้โปร่งใส
อ่า
ผมทำโปร่งใส
อืม
รวมถึงทีมงานทุกคนไม่ยุ่งเกี่ยวผลการแข่งขันเลย
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างมานานภาคปั๊บ
ครับ
จะมีเคสกรณีว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยว ทีมผมไอ้นี่ให้นิดนึง มีไหมไม่มี
ไม่ไม่มีถามว่าเมื่อก่อนมันมีนะ
อืม
เมื่อก่อนมีให้ช่วยเรื่องจับฉลาก
อืม
พาทีมเข้ารอบให้สองหมื่นห้าหมื่น
อ่า อ่าสมมติจับเราเห็นทีมเต็งไปอยู่นู่นแล้ว
อ่ะฮะ
อ่ะพี่หนึ่งจับหลบไปก่อนแล้วค่อยไปเจอมีไหมมีสมัยก่อนมี
เมื่อสมัยก่อนมีมาจ้างแต่เราเลือกที่จะไม่ทำกัน
ฝ่ายจัดให้เราเฮ้ยผมแบบแบบพี่ปาล์มจ้างผม
อ่า
ทีมพี่ปาล์มตกรอบเฮ้ยจับทีมผมขึ้นมาหน่อย ผมให้สองหมื่น
อ่าผมเป็นผู้จัดแต่ผมอาจจะมีทีมน้องๆมาเล่น
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อือฮึอือฮึ
โดยที่เฮ้ยพี่จัดไปแหละแต่ผมเอาทีมน้องๆผมเข้ารอบสักทีมได้ไหม
เออ
อือฮึ
สั่งเลยนี่ผมจ้างคุณแล้วคุณต้องทำให้ผมแล้ว
อ่ะพี่หนึ่งทำไงได้พี่หนึ่ง
นี่คุยกับบางนา
ผมบอกว่าผมไม่เอาพี่ถ้าผมทำให้พี่วันนี้แล้ววันข้างหน้าพี่ไม่พอใจผมพี่เอาเรื่องนี้ไปคุยคนอื่นบ้างผมก็เสีย
อ่าเออเข้าใจตอบนะ
อืม
เอานี้เรื่องจริงผมไม่
เออ
อ๋อผมเคยจ้างบางนานมาแล้วบางนานมัน
รับเงินสองหมื่น
อ่าใช่
รับมา
ใช่ผมไม่รับสองหมื่น
อ่า
แล้วให้เขาจับฉลากเองแล้วสุดท้ายรายการนั้นเขาจับฉลากไม่เข้ารอบกลับกลายเขาไม่พอใจเรานะ
อืม
อ่า
ไม่พอใจเราแล้วก็จ่ายเงินเราช้ามากเลย <laughs> จริง
ไม่เป็นไรเรา
ไม่แต่ก็
เรา
แต่ได้แต่ได้แต่
ต้องเน้นความถูกต้องแต่เน้นความถูก
ใช่
ได้
ต้อง
เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ด้วยความถูกต้องจริงๆเราอยู่ด้วยแบบตรงไปตรงมาไม่ซิกแซกเพราะเรา
อืม
อืม
อยากจะอยู่ยาวๆแล้วแบบเอ้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเออเราอ่ะเป็นกลางนะ
อืม
เราไม่เข้าข้างใครมันแน่นอนมีมีแบบออกซ้ายออกขวาความคิดคนอ่ะแต่ผมบอกทีมงานทุกคนเฮ้ยเราต้องโปร่งใสตรงไปตรงมาที่สุด
อืม อืม
ครับ
สุดท้ายอยากถามพี่หนึ่งและบางนานอยากเห็นฟุตบอลเดินสายที่พวกพี่ๆผูกพันกันเนี่ยไปได้ถึงระดับไหน
เราอยาก
ตอนนี้คือสุดยัง
ยัง
อยากไประดับไหน
ผมอยากมีฟุตบอลเดินสายอาชีพ ที่แบบเฮ้ย มีสนามเหย้าเป็นของตัวเองแข่งขันกันระบบลีกแบบพัฒนาขึ้นมานักเตะทุกคนมีสัญญา
อืม
ที่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรสโมสรมีสัญญาแบบเฮ้ยเนี่ยนักเตะฤดูกาลนี้มีนักเตะสิบห้าคน
อ่าฮะ อ่า อ่า
พัก ต้องบอกว่าเหมือนหลักสากลทั่วไปพักเล็กซื้อตัวเพิ่มเนี่ย
พักเล็ก อ่ะ
อืม
เพิ่มความน่าสนใจ
มีการยืมตัวมีการซื้อขายมีเงินเข้าสโมสร
อ่า ซื้อขายได้จริงไอ้นี่แบบเอ้ยเสร็จเออ
เป็นลีกเลย
ใช่
ก็คือเหมือนย่อจากสิบเอ็ดคนมาเป็นเจ็ดคน
ใช่
ใช่
ให้สโมสรมีรายได้จากการขายนักเตะจริงๆ
อืม
คนคนซื้อก็ต้องจ่ายจริงๆอะไรเงี้ยให้นักเตะแบบมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
อืม สมมติถ้าเป็นโมเดลแบบนี้ได้ไหมพี่เป็นฟุตบอลไทยลีกกับไทยลีกเดินสายสมมติมีทีมท่าเรือแล้วมีท่าเรือเดินสายเป็นแบบนี้ไหม
ถ้ามันเป็นได้ดีนะ
อยากทำแบบนั้น
<laughs>
คืออยากให้เป็นแบบนี้เลย
ใช่
เคยคิดว่าถึงจะไปในระดับโลกเลยไหมพี่เพราะว่าล่าสุดก็มีทีมเดินสายที่ไปเล่น
อ่าอ่า
พี่หนึ่งอยากไประดับนั้นไหม turn pro ไปแบบเป็นตัวแทนของ turn pro ไปแข่งเป็นฟุตบอลโลกบอลเดินสาย
อยากทำมาก ถ้ามันมีช่องทางหรือมี connection นะคือตอนนี้เรา ต้องบอกว่าเราอ่ะ ขาดในเรื่องของ connection นะ
ใช่ครับ
อืม
เราแบบเฮ้ยเราเอาจริงเราอยากเอาเข้าระบบเลยนะแต่เราไม่รู้จักอยากจะเข้าไปแบบ
เข้ายังไง
เข้าคุยกับผู้ใหญ่ให้แบบเฮ้ย
อืม
จริงๆทุกวันนี้ฟุตบอลเดินสายแล้วมันอยู่ด้วยตัวเองอะใช่ปะไม่ได้
ใช่ใช่
อืม
รับการสนับสนุนจ
ไม่ได้มีการ support อะไรเพิ่มเติม
อ่าฮะ
ริงๆผมบอกเลยนะวงการฟุตบอลเดินสายทุกวันนี้มันแบบเป็นอะไรที่เงินสะพัดมาก
อืม
ผมไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่คือการท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมเต็มหมดไฟล์การบิน
โรงแรม ร้านอาหาร
อืม
เต็ม ร้านอาหารอยู่ได้เลยหมุนกันแบบโอ้โหแบบทีมที่ไปเนี่ย หมดกันหลายแสนนะต่อทีมอ่ะ
พอยอดที่พี่หนึ่งเราบอกว่าคนเข้าไปดูใน Facebook สูงสุดเท่าไหร่ที่มากสุด
ที่ผมทำได้ประมาณแปดหมื่น
ใช่ แปดหมื่นคนต่อรายการ
ใช่
ใช่
คนที่เข้าไปดูรอบสนามล่ะ หลักหมื่น
โอ้หลักพัน
หลักพันหลักหมื่นมี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกระแสมันก็ขอแค่ทางผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน
เอ่ออ่าเพราะว่าตอนนี้เราเราเราดูแลกันตัวเอง
อือฮึ
ถ้าถ้าผู้ใหญ่เห็นนะอันนี้ฝากนะแบบอยากเข้ามา
สนับสนุน
ช่วยเหลือสนับสนุนเฮ้ยอยากเห็นฟุตบอลเดินสายมันเป็นอีกขั้นหนึ่งอะผมผมอยากคุยมากแต่ผมไม่รู้ว่าจะหาช่องทางเข้าไปยังไง
อืม
แค่นั้นเองครับ
ก็ฝากผู้ใหญ่ไว้เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่
ครับ
อ่าผมชอบในมุมที่ว่าปั้นนักเตะขึ้นมาแล้วให้ทางสโมสรต่างๆได้เห็น
ทำให้เป็นสากลเลยก็ได้ผมยินดีแบบเฮ้ยแบบทำให้เป็นฟุตบอลเดินสายสากลของประเทศไทยไปเลยเอ้ยเหมือนแบบที
อืม
ห้าทีหกทีเจ็ดอะไรเงี้ยฟุตบอลเจ็ดคนอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออแบบให้เป็นฟุตบอลรากหญ้าแล้วแบบ มีสมาคมรองรับ
อือฮึ
อืม
อะไรเงี้ยเอ้ยเราจะได้แบบลงโทษกันแบบหรือว่ามีมาตรการการแข่งขันที่มันสากล
อืม
ใช้ให้กับทั่วประเทศเลยใครอยากจัดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนต้องกติกานี้แบบนี้
อืม อ่าฮะ
อย่างเงี้ยครับ
อ่าส่วนบางนาน่ะอยากจะฝากอะไรอยากให้ไปบอลเจ็ดคนไปถึงไหนให้มันประสบความสำเร็จ
คือทุกวันนี้ผมนั่งนั่งคิดอยู่ตลอดอะอยากจะทำอะแต่มันขาดเรื่องปัจจัยเรื่องตัวเลขของเม็ดเงิน
อืม
อยากมีสนามแบบอาทิตย์นี้ไปแข่งสนามนี้อาทิตย์นี้เหมือนบอลไทยลีกทั่วไปเลย
อืม
อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วผมมองว่า สนามฟุตบอลเจ็ดคนมันเป็นไซส์ที่ไม่ใช่ใหญ่เหมือนสิบเอ็ดผมมองว่า
แล้วมันมีเยอะนะบ้านเราอ่ะ
คนดู ใช่ผมมองว่าคนดูเนี่ยจะให้ความสนใจเนี่ยเยอะมากรวมถึงขอบสนามรวมถึงในไลฟ์สด
อืม
ผมมองว่าทุกวันเนี่ยผมอยากให้มัน ให้มันบูมเหมือนบอลไทยลีกมากเลยเอาเรื่องจริงอยากจะยกระดับเพราะเรามาตั้งแต่
อืม
อืม
คนดูหลักสิบคน
อืม
จนทุกวันนี้เราไลฟ์คู่เล็กแม่งก็คนดูหลักพัน
อืม
คู่ใหญ่ก็หลักหมื่น
อืม
คือเรามีความรู้สึกว่าเราเรามาไกลจนจนเกินคำว่า เดินสายงานบอลวัดบอลบ้าน
บอลทะเลาะกันต่อยไม่ใช่บอลนั้นแล้ว
ใช่ เราทุกวันนี้เราเราตัดไอ้คำว่าบอลเดินสายดูบอลเหมือนดูมวยอะเราตัดทิ้งไปแล้ว
ไม่ใช่แล้ว อืม อืม
ทุกวันนี้ผมพูดได้เลยว่าที่อื่นอาจจะมีก็ได้แต่ที่เรา ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนคือตอนนี้มันเริ่มเป็นมืออาชีพกันทุกภาคส่วนแล้ว
ใช่
อืม
นักเตะเองก็มืออาชีพนะ แบบเพื่อนล้มเพื่อนเจ็บ จังหวะทำประตูได้เตะคืนเตะออกให้ไม่
เตะทิ้งเตะคืน
อ่ะมันมีมันมีถ่ายทอดสดมันมีกฎ
ยิง ใช่
อ่าฮะ
กติกา
อือฮึ
มันแบบ
มันเริ่มชัดเจน
ใช่
อือฮึ
นักกีฬาเนี่ยมีชุดแข่งสองสามชุดเดินทางผู้สตาฟดูแล
ใช่
แพทย์สนามแพทย์ทีมประจำทีมมี
แพทย์ ใช่
อาจจะมีมากกว่าลีกบางลีกด้วยซ้ำ
หมด
ใช
โอ้โห่ ผมนักเตะอ่านักเตะดีบางคนเดินลงมาสัมผัสเดินสายเฮ้ยเขาดูแลกันอย่างนี้เลยวะ
ใช่
แบบงงเฮ้ยอยู่เตะอยู่สโม
บางคนว่าแต่ละคน ขับรถกันมาอ่ะกินข้าวก็หาซื้อลูกชิ้นทอดกินแถวนั้นนั่นแต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
อ่า บางคนมาแบบโอ้โหดูแลแบบเขาบอกโอ้โหฟุตบอลเดินสายดูแลดีมาก
อืม เพราะฉะนั้นก็อ่ะอยาก
บางบางทีม เนี่ย
บางทีเป็นไง
ไม่บางทีมอ่ะเหมือนเขาดูแลดีกว่าสโมสร ที่เขาเคยไปเล่นเขาว่าโอ้โหมาสัมผัสฟุตบอลเดินสายโอ้โห
มีทีมหมอนวดทีมแพทย์มีไม่ใช่ยุคผมไปเล่นเจ็บก็เอาน้ำราดหายเลย
ดูแลใช่ อ่า นั่งเครื่องบินเนี้ย
เอาไปเครื่องบิน support
ใช่
โอ้โห
นักบอลเดินสายนั่งเครื่องเครื่องหมดแล้วครับ
นั่งเครื่องหมดแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ ไปสนามบินอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป
พรุ่งนี้ไปอุดร
อุบล
อ่ะ
อุบล
เอ้ยอุบล
เออเจอกันที่สนามบินเพียบ
เนี่ยพวกเนี้ย
ไม่มีใครนั่งรถแล้วนักเตะลีกบางคนนั่งรถอยู่เลยนะ
อ่าโอ้ยนั่งเครื่องหมดผมว่าพรุ่งนี้เขารู้โปรแกรมล่วงหน้าหลายเดือนเขาจะมีโปรแกรมผมจะออกตารางมาแบบครึ่งปีว่าเออเราจะไปไหนบ้างพอเขารู้ว่าเออเขาส่งรายการนี้เขาก็บุ๊กแล้ว
ขับรถไปเอง อืม อืม อืม
ถูกหน่อย
อ่ะเพราะฉะนั้นช่วงท้ายอยากให้พี่หนึ่งฝากสำหรับนักฟุตบอลเดินสายหรือใครอยากจะติดตามผลงานพี่หนึ่งกับบางนานไปติดตามได้ที่ไหนบ้าง มีรายการเผื่อคนอยากลงแข่ง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลเดินสายบูมมากนะครับแล้วก็อยากให้ฝากติดตามด้วยเฉพาะปีนี้นะเรามีเงินรางวัลชิงกันรวมสิบล้านบาทสำหรับฟุตบอลเดินสาย
อืม โอ้สิบล้านบาทปีนี้
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยขอไปไหนขอไปไหนไปเล่นดีกว่ามั้ง
บางเดือนนี่สองล้านสามล้านนะ
สิบล้าน
สิบล้าน
โอ้โห
เฉพาะเงินรางวัลแชมป์นะไม่ใช่เงินรางวัลรวม
ครับ
เงินล้านเรามีเตะกันทุกเดือนบางเดือนที่สองรายการด้วยซ้ำเพราะงั้น
โอ้โห
หลายๆทีมเนี่ยถึงมาทำทีมกัน บอกได้เลยว่าทะลุสิบล้านถ้ารวมเงินรางวัลนะ
ใช่
มีสี่สิบห้าล้าน
ปาล์มปาล์มปาล์มกูไม่ถ่ายแล้วไปเตะบอลกันดีกว่า
โอ้โห โอ้โห
จริงๆก็
<laughs>
สิบล้าน
ฝากติดตามด้วยทางเทิร์นโปรมีเดีย
ได้ข่าวจะเปลี่ยนคนพากย์อยู่
เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ถึงจะมันจะเป็นฟุตบอลอาชีพก็คนพากย์ก็ต้องแบบนี้
ต้องเอาเขา
เออต้องเอาอย่างนี้
อืมออกไปรักกันซะงั้นตอนสุดท้าย
เออ
ตอนสุดท้ายรักกันซะงั้น
รักกันรักกัน
งั้นฝากติดตามพี่หนึ่งได้ ในเพจหนึ่งเทิร์นโปร
ผม Facebook ครับชื่อหนึ่งเทิร์นโปรนะฮะแล้วก็เพจเทิร์นโปรมีเดียฮะบินไปรอบที่สี่รอบที่สามแล้วรอบนี้รอบที่สี่แล้ว
รอบที่สี่ ครับ ครับ
นะครับถ้าบินอีกก็จะจะเลิกแล้ว
จะเลิกทำ
เลิกแล้ว
ผลงานของบางนาล่ะทาง YouTube Facebook TikTok คนใน TikTok นี่คนติดตามเยอะ
จะติดตามครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ Facebook ก็บางนาจัดให้ครับส่วนอ่าเป็นเพจก็บางนาจัดให้เพิ่มเป็น วี สอง
บีบีสองกันมีกันโดนเหมือนกันกันปิว
วีสองอ่ะกันกันกับผมก็มีกันเหมือนกันอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็ YouTube บางนาจัดให้หมดเลยครับ
ช่อง
อ่า
ผมครับ
เดียวกันหมดชื่อเดียวกัน
ฝากติดตามด้วยแล้วก็เราอยากให้ฟุตบอลไทยไม่ว่าจะเป็นบอลเดินสายบอลอาชีพอะไรก็ตามสุดท้ายเป้าหมายหลักคือบอลไทยไปบอลโลก
ถูกต้องครับ
นะช่วงนี้ก็เปลี่ยนนายกสมาคมแล้วด้วยนะก็หวังว่าจะ
ถูกต้อง ครับ
support เรื่องนี้
ฝากมาดามนะ
นะ
อ่า
นะ
มาดามเฮงเหรอ ทำสบู่นะมาดามเฮงเหรอ
มาดามแป้ง
ฝากมาดามแป้งนะฮะ
ฝากมาดามแป้งด้วยนะครับ
นึกออกมาดามเฮงนึกว่าจะขอ
เอา
โอ้
สบู่
ฟุตเอาฟุตบอลเดินสายเข้าไปอยู่ในระบบนิดนึง
โห
อ่า
นิดนึงนิดนึงขอนิดนึงนิดนึง
ฝากเขาเรียกว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ขอแยกขาเข้าไปหน่อย
ครับ
หรือว่ามันไปด้วยกันยังไงไม่ได้ก็ หารายการทั้งรายการฟุตบอลเดินสายที่ฟุตบอลเดินสายกับฟุตบอลลีกมาเจอกันได้อะ
อ่ะ เป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษ
เออสักรายการหนึ่งได้ไหม
ซึ่ง
เอาซุปตาเดินสายเจอกับซุปตาไทยลีกเลย
ไม่รู้ว่าหาช่องเจอให้ผมเจอ
เออ
ไม่ใช่
หน่อยแบบทุกวันเนี้ยคนมองว่า
คน
ไอ้ฟุตบอล ลีกเนี่ยฟุตบอลอาชีพลงมาเตะเดินสายไม่ได้
อืม
อืม
แล้วทำไมแบบเราไม่หาแบบเฮ้ย ช่องที่เราเจอกันได้ช่วงปิดลีกหรือช่วงไหน
มาได้มามาเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ
สักรายการเนี่ย
เฮ้ยผมว่าโปรเจกต์นี้ดีนะสิบเอ็ดคนสักสักวันหนึ่งแล้วก็เอาสิบเอ็ดคนมาเตะเจ็ดคนสักวันหนึ่ง
อ่า มาเจ็ด
ไม่มันมันยังมีแบบช่องระหว่างแบบ
เฮ้ยผมว่า
มันจูนกันไม่ได้อะตอนเนี้ยแต่เขามองว่าเอ้ยคือผมเคยทำเรื่องนี้ละ
เออ
อืม
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่พูดถึงว่าฟุตบอลอาชีพลงมาเตะฟุตบอลสายโอ้โหทัวร์ลงต้องปิดโพสเลยฮะเขาก็มองว่า
ใช่
ใช่
เออบางคนแบบก็เข้าใจนะในมุมของ
บางคนก็จะมองความแตกต่างใช่
สนับสนุนฟุตบอลอาชีพใช่ปะ เออมองมองอนาคตเนี่ยก็มอง
เขาย้อนหวังว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะบอลสิบเอ็ดมาเตะบอลเจ็ด
บอลอะไรก็ได้
ให้เขาเล่นสิบเอ็ดนะฝั่งเราเล่นแค่เจ็ดพอ
หรือจะ โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยจะออกไปแนวเก่งแล้วแล้ว
เดียว เดียว
หรือว่าจะเป็นรายการการ รายการอะไรก็ได้ หรือว่าเราจะไปส่งช้าง เอฟ เอ คัพมั่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยก็ดีนะก็ดีนะ
แต่เราส่งแต่เราส่งเจ็ดคนพอนะ
อ่าอ่า
เฮ้ยสิบเอ็ดคนเออเฮ้ย
เพราะเราถนัดเจ็ดคน
เฮ้ยเราเอาเดินสายไปส่งรายการนึงดีกว่าเออ
เอางี้ดีกว่าเออเราเอาเออเราไปรวมซูเปอร์สตาร์เดินสายแล้วไปส่งช้าง เอฟ เอ คัพเตะกับบุรีรัมย์เนี้ยนะ
เออ
เฮ้ย
บีจีเงี้ยเมืองทองนะ
เออ
เออน่าสนใจ
ท่าเรือ
ไปทีมเทิร์นโปร
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
นะอ่ะ
เดี๋ยวนะแหมมาอายใครได้
ก็ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยขอบคุณมากครับ
ครับ
เออ
ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านเอดูโคคาเฟ่อร่อยทุกอย่างทั้งกาแฟสเต็กนะฮะแล้วก็ทำอยู่คนเดียวทั้งร้านโอ้สุดยอดมากเลยนะมาถ่ายก็ฟรีขอบคุณมากนะแล้วเดี๋ยวตอนหน้าเรามาเจอเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็เรื่องราวอื่นในคุยกับปาล์มไฟลามทุ่งนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ